เอาจริงๆนะทุกคนเรื่องนี้ผมก็คิดอยู่นานมากและ ว่าผมจะเล่าดีไหมผมจะเล่าหรือไม่เล่าดี ก็เป็นเรื่องสมัยที่ผมอยู่ม.2 เรื่องนี้จะต่อจากเรื่องสมัยที่ผมอยู่ม.1 เลยนะครับนะ ส่วนเรื่องจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ ครับทุกคนครับก็เรื่องนี้ก็ต่อ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต่อจากสมัยที่ ผมอยู่ม.1 ส่วนสถานที่ก็คือโรงเรียน ทีปังกรวัดน้อยในที่เดิมครับ แต่เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสมัยที่ผมอยู่ม.2 นะครับ คือช่วงที่ผมอยู่ม.2 เนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เอาจริงๆผมเองก็เจอปัญหาหลายๆอย่างมากมายนะ คือส่วนมากจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับที่โรงเรียนผม เพราะว่าช่วงที่ผมอยู่ม.2 นะผมมักจะโดนเพื่อนแกล้งเป็นประจำ และผมก็โดนแกล้งทุกวันด้วย ใช่ครับ เรื่องนี้ผมเจอมากับตัวเลยถ้าใครไม่เจอจะไม่รู้ แต่ ถ้าใครที่เจอมากับตัวเหมือนตัวผม ทุกคนจะรู้เลยว่ารสชาติของการถูกแกล้งเนี่ย มันเป็นยังไง นะ เอาจริงๆนะช่วงที่ผมอยู่ม.2 เนี่ย ผมว่าคนที่เคยเป็นคู่ปรับผมเนี่ย ผมเอ่ยชื่อได้ไหมเนี่ย เพราะว่าถึงเรื่องมันจะผ่านมา7 ปีแล้วก็เถอะ แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยังจำฝังใจผมอยู่ นะ เอาเป็นว่าผมขอเอ่ยชื่อเลยละกันนะเพราะว่าไหนๆผมก็ทำ YouTube แล้ว คือเรื่องนี้ผมขอแฉเลยละกัน คือผมขอแฉเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมเกี่ยวกับ พวกเพื่อนที่โรงเรียนก็คือโรงเรียนทีปังกรนั่นแหละ ก็คือเพื่อนที่เป็นคู่ปรับผมตั้งแต่ตอนนั้นมาเลยนะ คือขอแฉเลยตอนนี้ ผมขอแฉแบบเอาให้เดือดเอาให้สะสมเลย นะ คือช่วงที่ผมอยู่ม.2 เนี่ย ก็คือห้องเป็นม.2 ห้อง 3และแน่นอนว่าผมจะพูดถึงรายชื่อเพื่อนที่ผมเคยถูกแกล้งนะ โดยรายชื่อแรกเนี่ยจะเป็นเด็กผู้ชายชื่อว่าแบงค์ ผมจะขออธิบายลักษณะของแบงค์ก่อนนะว่า ลักษณะของแบงค์คือจะเป็นเด็กผู้ชายที่มีลักษณะหน้าตาคือ หน้าตากลม ก็คือเป็นรูปวงกลมมาแหละ ส่วนทรงผมก็จะคล้ายๆกับ ทรงผมที่เป็นทรงนักเรียนนั่นแหละนะ แล้วก็เด็กผู้หญิง และเด็กผู้หญิงคนนั้นนะก็ชื่อเฟิร์น ซึ่งเฟิร์นนะผมจะอธิบายลักษณะก่อนนะว่าเป็นเด็กผู้หญิงตัวสูงถักผมเปีย แล้วก็ผิวสีคล้ำ คือพวกนี้มาเป็นแก๊งเลยล่ะ คือเป็นแก๊งผู้หญิงที่ผมที่มักจะชอบมาหา คือพวกนี้เป็นแก๊งผู้หญิงที่มักจะชอบมาหาเรื่องผมประจำ และแน่นอนว่าผมก็ไม่ถูกกับเธออยู่แล้วนะ แต่ผมว่าเธอน่าจะกำลังดูอยู่นะ ผมขอพูดในคลิปเล่าเรื่องเลย นะ เรื่องนี้ผมต้องแฉให้ได้ ต้องแฉให้ได้เลย นะ แล้วก็เพื่อนผู้ชายอีกคนนึงเป็นเพื่อนที่ เป็นเพื่อนผิวคล้ำหน่อยตัวสูง แน่นอนแหละว่า ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจะมีทั้งคิง แล้วก็ภูมิพัฒน์ คือภูมิพัฒน์คือเพื่อนที่ชื่อภูมิพัฒน์นะผมจำได้ดีเลยเพราะว่า ผมโดนแกล้งตั้งแต่สมัย ช่วงม.1 เทอม2นี่แหละนะ ทุกคนเรื่องนี้ผมจำได้ดีและผมขอแฉเลยตอนนี้ นะ แน่นอนแหละว่า แน่นอนแหละว่าเด็กผู้ว่าพวกผู้ชายที่อยู่โรงเรียนทีปังกรน่ะ คือเหมือนพละกำลังน่ะเยอะมาก และแล้วก็ พวกนี้มันจะชอบหาเรื่องแกล้งผมประจำซึ่งพอผมจะเอาคืนใช่ไหมผมไม่เคยชนะเลยสักครั้ง คือเหมือนพวกนี้เหมือน พอพวกนี้เหมือนมันจะเอาชนะผมให้ได้อะ และถึงแม้ว่าผมพยายามหลายวิธีที่แบบ ถ้าเราตัดคือพยายามตัดขาด จากพวกมันไปเลยอะ คือผมขอใช้คำว่าพวกมันเลยดีกว่านะ เพราะว่าแบบ คือเรื่องนี้มันฝังใจผมมากอะเอาจริงๆแล้วก็ และแน่นอนแหละว่า พวกผู้ชายที่เนี่ยคือแบบพละกำลังค่อนข้างจะเยอะ แล้วผมก็แพ้ตลอดไม่เคยชนะเลยสักครั้ง แล้วครูที่โรงเรียนอ่ะ ก็เหมือนจะ ก็เห็นว่าเล่นกันปกติและผมอธิบายเลยว่า น่าพวกว่าผมไม่ได้เล่นปกติแต่คุณไม่ได้สนใจผมเลย อะไรแบบนี้นะ เรื่องนี้ก็ผมขอระบายหน่อยเถอะ นะทุกคน เดี๋ยว อีกเรื่องหนึ่งนะ และอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเป็นรุ่นพี่ที่ผมเจอกันมาตั้งแต่สมัยอยู่ม.1 ก็คือชื่อบาส คือผมจะอธิบายลักษณะของรุ่นพี่ที่ชื่อบาสก่อนนะ ลักษณะคือตามใบหน้าจะมีพวกสิวหรือพวก พวกจุดต่างๆขึ้นบนใบหน้า ก็คือเหมือนสภาพแบบวัยรุ่นนั่นแหละ ก็คือตามธรรมชาติของวัยรุ่นนะ และแน่นอนว่าตอนที่ผมอยู่ม.1 ตอนนั้นบาสอยู่ม.4 แล้วพอผมขึ้นม.2 ใช่ไหมบาสก็อยู่ม.5 คือแน่นอนแหละว่าผมไม่ค่อยจะถูกกับรุ่นพี่ที่ชื่อบาสตั้งแต่ตอนม.1 และ เพราะว่า1คือผมอยากจะทำอะไรที่เป็นของตัวเอง แต่บาสนี่สิคือคนที่แบบ เหมือนชอบสั่งให้ผมทำตามอยู่เรื่อย พอผมไม่ทำตามใช่ไหมก็ชอบใช้กำลังกับผม แล้วก็ตบหัวผมหลายอย่างสารพัดมาก ใช่ครับ และนี่คือเรื่องที่ผมบอกก็คือเหมือนเจอมากับตัว แล้วก็ ผมจะอธิบายลักษณะเกี่ยวกับ อะไรอีกดีล่ะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาด้วย แล้วก็ผมจะขอพูดถึงอีกเรื่องนึง นั่นก็คือช่วงที่เป็น ช่วงเทอม2ของปี 2560 คือช่วงเทอม2ของปี 2560 ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่มันหนักมากที่สุด ในชีวิตผมก็ว่าเลยก็ว่าได้นะ คือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เพราะว่าผมโดนเพื่อนแกล้งตั้งแต่ช่วงม.2 เทอม1และตั้งแต่ที่ผมมาอยู่ที่ทีปังกรวัดน้อยเนี่ย คือผมไม่ค่อยมีความสุขกับที่นั่นเลยอะนะและเวลามีอะไรอะพอผมกลับมาบ้าน ผมมักจะชอบมีอารมณ์ตลอด อะไรแบบนี้จนทำให้ เหมือนสุขภาพจิตของผมมันเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ จนแม่ผมต้องพาไปพบจิตแพทย์น่ะ และนั่นก็เป็นครั้งแรกเลยที่ตอนนั้นผมไปพบจิตแพทย์นะทุกคน ส่วนเรื่องเล่าที่เป็น เรื่องที่ผมไปพบจิตแพทย์ผมจะเอาไว้เล่าในคลิปถัดไปนะทุกคน แต่ผมจะขอเล่าถึง เรื่องสมัยม.2 สมัยม.2 ก็แล้วกันนะ คือถ้าพูดถึงเรื่อง ครูประจำชั้นน่ะ เอาจริงๆช่วงแรกๆน่ะครูประจำชั้นก็ยังดูแลผมดีอยู่แหละ แต่พอเข้าเทอม2ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดูแลผมไม่ค่อยใส่ใจผมและช่วงไหนที่ครูประจำชั้นไม่อยู่เนี่ย พวกนั้นก็จะเหมือน เป็นทางสะดวกเลยแหละ เหมือนชอบแกล้งผมแบบพอเห็นผมไม่มีความสุขเห็นผมโมโหแล้วแบบเหมือนเป็นเรื่องสนุกไง และแน่นอนว่าอารมณ์ผมในตอนนั้นคือ จะมีทั้งเรื่องของการ <laughs> ก็คือการทุ่มโต๊ะทุ่มเก้าอี้เลยแหละ <laughs> ใช่ครับทุกคน ที่ผมพูดมานี่คือเป็นเรื่องจริงนะถึงมันจะเป็นเรื่องตลกก็เถอะ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็คือถ้าเกิดว่าผมมาเห็นสิ่งของไหนที่มันอยู่ตรงหน้าอันไหนที่มันสามารถขว้างได้ผมขว้างใส่พวกนั้นเลย คือให้พวกนั้นแบบให้เจ็บไปเลย คือให้เจ็บแล้วจะได้จำไง และแน่นอนว่าผมไม่เคยชนะเลยสักครั้งแพ้ตลอด ผมแพ้ตลอดแหละทุกคนผมพูดคำนี้เลย นะ แล้วก็ประมาณ แล้วก็ช่วงที่ผมแล้วก็มันจะมีห้องพยาบาลอยู่แหละ คือเหมือนตอนนั้นนะผมไปรู้จักครูที่อยู่ห้องพยาบาล เป็นครูคนหนึ่งละกัน ส่วนชื่อน่ะเหรอ ผมจำไม่ได้อ่ะ คือครูที่อยู่ห้องพยาบาลที่เป็นโรงเรียนทีปังกรน่ะผมเคยรู้จักนะแต่ว่าตอนนี้ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้ว คือผมมักจะขอไปอยู่ที่นั่นเป็นประจำจนกว่าจะถึงตอนเลิกเรียนจนกว่าคือช่วงพักกลางวันนั่นแหละ เพราะว่าช่วงพักกลางวันผมจะขอไปอยู่ที่นั่น เพราะว่าพวกเพื่อนจะได้ไม่มาแกล้งไง แล้วทีนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นครูไม่อยู่ไง แล้วเหมือนพวกนั้นจะเห็นว่าเหมือนเป็นทางที่แบบ เหมือนเป็นช่องที่คิดว่าถ้าครูไม่อยู่ก็คงจะไม่เป็นไร นั่นแหละนะทุกคน ตอนนั้นผมเรียกว่าแทบจะทำลายข้าวของเลยก็ว่าได้นะ ชีวิตของผมในช่วงนั้นน่ะ คือผมยังจำได้ดีเลย นะ แล้วก็ประมาณช่วงเทอม2ของปี 2560 มา จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตอนนั้นน่ะ ผมเอาไอ้ก้อนอิฐที่เป็นก้อนอิฐปูนซีเมนต์ เหมือนเคลี้ยงแบบเคลี้ยงไปไกลมากแต่ดีที่มันไม่ไปโดนหัวเพื่อนสองคนนั้น แต่หลังจากนั้นน่ะจนครูห้องพยาบาลน่ะต้องเรียกผมมาเลย คือเหมือนเรียกผมมาคุยแหละ แล้วก็ต้องเรียกแม่ผมมาด้วย จนสุดท้ายแม่ผมก็เลยต้องทำเรื่องลาออกแล้วก็หาที่เรียนใหม่ ครับ แล้วก็ในช่วงนั้นผมก็จะเอางานที่เป็น งานที่ครูให้กลับไปทำที่บ้านแล้วก็เอามาส่ง ใช่ครับ ก็คือเหมือน พูดง่ายๆคือเหมือนผมเรียนอยู่ที่บ้าน และแน่นอนว่าการที่ผมเรียนอยู่ที่บ้านผมก็ ใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปอะแหละ ก็คือแบบเล่นเกมแล้วก็ทำงานที่ ครูให้ มาแล้วก็เอาไปส่งนั่นแหละนะ ทุกคน ผมก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นมาเรื่อยๆแหละ ก็และนี่ก็คือเรื่อง และหลังจากที่สอบปลายภาคของเทอม2เสร็จปุ๊บ เท่านั้นแหละผมอ่ะ ก็ทำเรื่องย้ายโรงเรียนเรียบร้อย และผมพูดได้คำเดียวเลยนะว่าหลังจากนั้นน่ะผมจะไม่มีวันกลับมา คือแบบผมไม่อยากจะกลับมาเหยียบโรงเรียนแห่งนี้อีกเลยอ่ะ นะเพราะว่าเรื่องนี้มันฝังใจผมมาตลอด เลย คือถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะอายุ20แล้วก็เถอะ แต่เรื่องนี้มันก็ยังฝังใจผมตลอด คือผมก็ไม่คิดจะกลับไปเหยียบโรงเรียนทีปังกรวัดน้อยอีกเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างจะฝังใจผมพอสมควร ครับทุกคนครับและนี่ก็คือเรื่องทั้งหมดของวันนี้นะครับก็ เรื่องนี้ผมก็ขอ ผมไม่รู้จะพูดว่ายังไงดีอ่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ให้ผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมขอระบายหน่อยนึงละกันนะ เพราะว่า คือผมอยากระบายมากเลย แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าใคร มีประสบการณ์แบบเดียวกับผมบ้างผมอยากรู้ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ